เมทริกซ์นั้นจริงๆคือกลุ่มของข้อมูลที่ถูกเรียงกันออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก
อ๋อ
ซึ่งแต่ละแถวต้องมีจำนวนเท่าๆกัน ซึ่งแถวกับหลักไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นต้องอยู่ในเครื่องหมายที่เป็นรูปกรอบเหลี่ยม
ค่ะ
หรือเป็นรูปของวงเล็บ
อ๋อ
อย่างนี้เรียกว่ารูปของเมทริกซ์
ค่ะ
ตอนมิติเมทริกซ์
สายนิตี้
โอ้
เรามาลองกันตรงนี้ก่อน
ที่นี่ที่ไหนท่านโซเฟียส
ที่นี่คือโลกของเมทริกซ์ซึ่งตอนนี้เป็นสงครามของระหว่างมนุษย์กับจักรกล
อืม
เราต้องทำสงครามนี้ให้มันชนะให้ได้
อุ้ยแล้วเราต้องทำยังไงท่าน
เราต้องตามหานีโซ่ นีโซ่นี้ตามคำทำนายกล่าวไว้ว่า เขาจะเป็นผู้มาปลดปล่อยพวกเรา
อ๋อ
จากการลุกลานของหุ่นยนต์เครื่องจักรพวกนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปตามหานีโซ่
อ๋อ
เจ้าจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับโลกของเมทริกซ์เสียก่อนเพื่อเวลาที่เจ้าไปเจอกับนีโซ่ เจ้าจะได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องของโลกของเมทริกซ์ที่เราอยู่อย่างนี้ให้เขาฟังให้ได้
แล้วเมทริกซ์คืออะไรล่ะ
ถ้ามีคำถามและอยากหาคำตอบ ไปหาคำตอบได้ในรายการ WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่เฮ้ย
WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่
พูดถึงโลกของเมทริกซ์เราต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเมทริกซ์กันก่อน
ได้ค่ะ
เมทริกซ์นั้นจริงๆคือกลุ่มของข้อมูลที่ถูกเรียงกันออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก
อ๋อ
ซึ่งแต่ละแถวต้องมีจำนวนเท่าๆกัน ซึ่งแถวกับหลักไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นต้องอยู่ในเครื่องหมายที่เป็นรูปกรอบเหลี่ยม
ค่ะ
หรือเป็นรูปของวงเล็บ
อ๋อ
อย่างนี้เรียกว่ารูปของเมทริกซ์
ค่ะ
เราจะเห็นรูปแบบของเมทริกซ์ต่างๆนานาจากในของชุดคอมพิวเตอร์ จริงๆแล้ว ลักษณะของโปรแกรมเวลาที่เราจะกดคำว่า A เราไม่ได้กด A แล้วข้อมูลคอมพิวเตอร์เนี่ย ไปเห็นว่ามันคือ A แต่ข้อมูลคอมพิวเตอร์จะแสดงผลในตัวของโปรแกรมว่าเป็น
อ๋อ
ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เป็นเลขนะครับทศนิยมฐานสอง
อ๋อ
ซึ่งออกมาเป็นรูปของเมทริกซ์
อืม ค่ะ
และเอาไปเปิดภาพ A ลงมาใส่แทน นี่คือรูปแบบของเมทริกซ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันอย่างชัดเจน
อ๋อ ค่ะ
แต่ส่วนของเรานั้นเราจะเจาะลึกไปนอกจากเมทริกซ์ที่เป็นมิติหนึ่ง เราจะเป็นเมทริกซ์ที่มีหลายมิติคูณกัน ซึ่งในโลกของเมทริกซ์นั้นแต่ละมิติเราจะเรียกกันแตกต่างกัน ดังต่อไปนี้ ในรูปแบบของเรื่องของมิติต่างๆของเมทริกซ์เราต้องเข้าใจกันก่อนว่ากฎการอ่านของเมทริกซ์นั้นเราจะอ่านแนวนอนของสมาชิกนี้ว่าแถวหรือว่า row
อืม
แต่ถ้าเป็นแนวตั้งอย่างนี้เราจะเรียกพวกนี้ว่าหลัก
ค่ะ
ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าเป็นคอลัมน์ก็ได้
อ๋อ
ดังนั้นมิติของมันนั้นจะเกิดจากแถวคูณหลักหรือว่า row คูณกับคอลัมน์
ค่ะ
เราเห็นเมทริกซ์แล้วเราจะได้รู้ว่าแต่ละตำแหน่งนั้นอ่านยังไงเป็นรูปแบบไหนอย่างที่เราเห็นตอนนี้เราจะเห็นว่านี่คือหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามแต่ตำแหน่งหนึ่งถ้าพูดว่าหลักที่หนึ่งมีตั้งสองตัว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็คือมีหนึ่งกับสี่
ค่ะ
หลักที่สองก็มีสองกับห้า
อ๋อ
หลักที่สามก็มีสามกับหก
ค่ะ
อย่างนี้ไม่ชัดเจนเวลาเราเรียกชื่อมันตำแหน่งมันเราจะเรียกตามมิติมันด้วย
อ๋อ ค่ะ
ตำแหน่งของเมทริกซ์นั้นนะครับของมันนั้นจะมีมิติเข้ามาผสม
อื
ในตอนนี้ขอพูดถึงตำแหน่งมันก่อนเวลาเราพูดเนี่ยเราจะพูดเป็นตำแหน่งที่มีแถวกับหลักอย่างเช่นหนึ่งเนี่ยเราจะพูดว่าตำแหน่งหนึ่งหนึ่ง
ม อ๋อ
ถ้าเราต้องการจะพูดถึงเลขสอง
ค่ะ
เราจะพูดว่าตำแหน่งที่หนึ่ง สองมีความหมายว่าแถวที่หนึ่งแต่เป็นหลักที่สอง
อืม
ถ้าเราจะต้องการพูดถึงตัวหก
ค่ะ
เราจะต้องพูดมันว่าแถวที่สอง
ค่ะ
หลักที่สามหรือก็คือตำแหน่งที่สอง
อา
สามนั่นเอง
ค่ะ
นี่คือวิธีการเรียกเมทริกซ์ตามมิติต่างๆของมันเองรูปแบบแบบนี้ขอให้น้องๆจดจำรูปแบบกระบวนการไว้ว่าถ้าเป็นแถวเราเรียกว่าแนวนอนซึ่งก็คือหลักของแถวแต่ถ้าเป็นหลักของแนวตั้งเราจะเรียกว่าคอลัมน์และเรียกตามตำแหน่งมันตามมิติต่างๆจะมีสองคำที่น่าจะสับสนระหว่างคำว่าเมทริกซ์กับมิติ
มิติ
มิติที่ว่านี้น้องๆหลายคนเริ่มสงสัยกันว่าแล้วมันคืออะไรมันคือสิ่งที่เอาไว้อธิบายว่าเมทริกซ์นั้นมีจำนวนข้อมูลเป็นแบบไหนเวลาเราอ่านมิติของเมทริกซ์เราจะเขียนว่าแถวคูณหลักเสมอ
อ๋อ ค่ะ
อย่างที่เราเห็นในโจทย์ข้อนี้เราจะพบว่าเรามีอยู่สองแถวแล้วเรามีอยู่สามหลัก
ค่ะ
เวลาเราอ่านค่าของมิติมันเราจะอ่านมิติรวมๆว่ามิติสองคูณสาม
อ๋อ
อ่านี่คือมิติของเมทริกซ์
เพราะมี สอง แถวกับ สาม หลักใช่ไหมคะ?
ถูกต้องแล้วสายดิตี้
ค่ะ
ไปต่อ นอกจากตรงนี้แล้วเราต้องไม่ลืมว่า เมทริกซ์นั้นไม่มีสิทธิ์ในการสลับที่กัน
อื
ไม่เหมือนกับเรื่องของเซตที่มีการสลับที่ตำแหน่งของข้อมูลได้
ม ค่ะ
นะครับเซตของหนึ่ง สองกับเซตของสอง หนึ่งเป็นเซตที่เท่ากัน นะครับแต่เมทริกซ์ ตำแหน่งใดตำแหน่งนั้นไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงนี่คือรูปแบบของเมทริกซ์จะเห็นว่า เมทริกซ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่เท่ากับเมทริกซ์สอง หนึ่ง สาม สี่เด็ดขาด
อ๋อ
นี่คือความพิเศษและคุณสมบัติของโลกของเมทริกซ์ เรามาลองให้น้องๆทางบ้านอธิบายหน่อยสิว่าเมทริกซ์นี้มีกี่มิติ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ มาเฉลยกันดีกว่าไซนิตี้
ค่ะ
เมทริกซ์ข้อแรกมีกี่มิติครับ
มิติก็คือสองคูณสี่ค่ะ
เมทริกซ์นี้มีมิติเป็นสองคูณสี่ ซึ่งหมายความว่ามีจำนวนทั้งหมด
สองแถวและสี่หลักค่ะ
ว้าวถ้าน้องๆคิดได้เหมือนกับพี่ไซนิตี้แสดงว่าน้องคิดถูกต้องนะครับ งั้นข้อสองล่ะ ข้อสองจะถูกหรือไม่ข้อสองตอบว่าอะไรครับ
ข้อนี้นะคะมีมิติเป็นหนึ่งคูณสามค่ะ
เมทริกซ์นี้มีมิติเป็นหนึ่งคูณสามด้วยเหตุผลว่ามีเพียงหนึ่งแถวกับทั้งหมดสามหลัก ถ้าน้องๆคิดได้เท่ากับพี่ไซนิตี้แสดงว่าน้องๆคิดถูกต้องเช่นเดียวกันครับ นี่คือรูปแบบของมิติของเมทริกซ์นั่นเอง จากในเรื่องของตรงนี้เราสามารถที่จะไปเล่นต่อในเรื่องของการบวกลบเมทริกซ์ได้ แต่ก่อนอื่นใดนั้น เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราต้องการพูดถึงตำแหน่งใดๆ แบบทั่วไปทางคณิตศาสตร์จะถือกำหนดให้ตำแหน่ง i เป็นค่าของแถว ส่วน j เป็นค่าของหลัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขียนว่า เอ ไอ เจ แปลว่าเป็นตำแหน่งที่แถว i กับหลักที่ j นั่นเอง ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มในส่วนของการบวกลบเมทริกซ์กันเถอะ การจะบวกลบเมทริกซ์กันได้นั้น หัวใจสำคัญคือต้องบวกที่ตำแหน่งเดียวกันเท่านั้น
อ๋อค่ะ
นั่นจึงเป็นหัวข้อที่เราจะต้องมาเจาะตรงคำว่าตำแหน่งของแต่ละตัวในเมทริกซ์ เรามีเมทริกซ์ตัวอย่างให้ดู เราเห็นเมทริกซ์ A ที่เขียนว่าเป็น สาม หนึ่ง ลบ สอง ศูนย์ ห้า สี่
ค่ะ
อย่างตัวนี้เมทริกซ์นี้เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเท่าไหร่ครับ
สองคูณสามค่ะ
ด้วยเหตุผลว่ามันมี
มีสองแถวและสามหลักค่ะ
เหตุผลของตรงนี้เป็นเหตุผลที่ถูกต้องครับเมทริกซ์นี้เป็นเมทริกซ์สองคูณสามคราวนี้ถ้าเขาต้องการถามหาตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่งหรือ เอ หนึ่ง หนึ่ง ซึ่งมีความหมายว่าตำแหน่งที่แถวที่หนึ่งและตรงหลักที่หนึ่ง
ค่ะ
ตัวนั้นจะต้องเป็นเลข
เลขสามค่ะ
เลขสามนั่นเอง ตำแหน่งที่ เอ หนึ่ง สอง มีความหมายว่า attitude ที่หนึ่งกับสองนั่นหมายความว่าอยู่ที่แถวที่หนึ่งกับหลักที่
ค่ะ สองค่ะ
แถวที่หนึ่งคือตรงนี้
ใช่แล้วค่ะ
หลักที่สองคือตรงนี้
อา
คำตอบของมันก็ต้องเป็น
หนึ่งค่ะ
และคำตอบของ เอ หนึ่ง สอง ก็เป็นหนึ่งขออีกเรื่องหนึ่งโดยการนำเอาสองความรู้นี้มาผสม ถ้าเกิดเราบอกว่าเมทริกซ์สองอันนี้นะครับมันเท่ากัน นั่นแปลว่าตำแหน่งของมันจะเป็นตำแหน่งเดียวกันด้วย
อา
เมทริกซ์ที่เท่ากันไม่สามารถสลับที่ของตำแหน่งได้ ดังนั้นสมมุติว่าเรามีเมทริกซ์สี่ตัวนี้ ถามว่าเมทริกซ์ไหนที่เท่ากันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วลองดูครับจะเห็นว่าเมทริกซ์ที่เท่ากันมีอะไรบ้างครับสานิตี้
มีเมทริกซ์ A C D ค่ะ
เอ้ยบอกว่าเมทริกซ์ A C D นั้นเป็นเมทริกซ์ที่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
เราจะเห็นไหมครับว่าตรงเมทริกซ์ C ถึงแม้มันจะเขียนเป็นหนึ่งกำลังสอง
อา
เป็นสองกำลังสอง
ค่ะ
เราต้องจัดการรูปของมันให้เรียบร้อยเสียก่อน
ใช่ค่ะ
หนึ่งกำลังสองนั้นมีค่าเป็นหนึ่ง
ค่ะ
สองกำลังสองมีค่าเป็น
สี่ค่ะ
ตำแหน่งตรงกันเป๊ะกับเมทริกซ์ A เลย
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ C เป็นเมทริกซ์ที่เท่ากัน เกิดคำถามขึ้นมาอีกว่า เอ๊ะ เห็นเมทริกซ์ D นั้นเป็นรูปตัวแปร x
อา
และมันจะเท่ากันได้อย่างไร
ค่ะ
มีแค่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง เท่านั้นที่เท่ากัน ตัวอื่นไม่เท่า แต่ดูให้ดีนะครับ x กำหนดให้เป็นสาม
ใช่ค่ะ
สามไปลบสองมีค่าเป็น
หนึ่งค่ะ
ส่วน x ตัวนี้ก็มีค่าเป็น
สามค่ะ
ทั้งหมดนี้ตำแหน่งเท่ากันแล้วหรือยัง
ใช่ค่ะ
ดังนั้นค่าของเมทริกซ์ D ก็เป็นเมทริกซ์ที่เท่ากับเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ C เช่นเดียวกันครับ จากข้อนี้จะเห็นว่ามันมีเมทริกซ์ x อยู่ฝั่งทางด้านขวา
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเราจะแก้สมการให้มันง่ายขึ้น
อ๋อ
เราก็จะย้ายข้างเอาเมทริกซ์ x มาอยู่ฝั่งทางด้านซ้าย
อา
และเอาเมทริกซ์สองตัวที่บวกกันเนี่ย
ค่ะ
ไปยัดฝั่งขวา
ได้ค่ะ
น้องๆสามารถทำได้สองวิธีด้วยกัน หนึ่ง ทำตามกระบวนการที่เราพูดแต่ต้น หรือยุบรวมของฝั่งซ้ายให้เสร็จแล้วค่อยย้ายข้าง
อื
แต่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ม
ทริคของการทำโจทย์ข้อนี้คือย้ายไปทั้งหมดเลย เมื่อเราย้ายไปทั้งหมดให้เราลงตำแหน่ง หรือสีให้ตรงกันเหมือนเดิม
ค่ะ
เราจะเห็นว่าตำแหน่งหนึ่งหนึ่งนั้นของตัวแรกจะเป็นสี่
อา
ลบด้วยเก้า
ค่ะ
ลบด้วยหก
อ๋อ
จะออกมาเป็นลบสิบเอ็ด
ค่ะ
ตำแหน่งของหนึ่ง สอง จะเป็นลบสอง ลบด้วยห้า
อา
ลบด้วยลบสาม
ค่ะ
นะครับ จะออกมาเป็นลบสี่
อืม
ตำแหน่งของสอง หนึ่ง จะเป็นศูนย์ ลบด้วยสอง และลบด้วยสี่
ค่ะ
จะออกมาเป็นลบหก
อา
และตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งที่
สอง สอง ค่ะ
จะออกมาเป็นสาม ลบสี่ และก็ลบสาม
ค่ะ
ซึ่งออกมาเป็น
ลบสี่ค่ะ
ดังนั้นเมทริกซ์นี้จะมีค่าเท่ากับลบสิบเอ็ด ลบสี่ ลบหก ลบสี่ นั่นเองครับ มาพูดอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับสมบัติการคูณของเมทริกซ์กับจำนวนจริง
ค่ะ
ในรูปแบบของเมทริกซ์ที่คูณกับจำนวนจริงนั้นมีคุณสมบัติง่ายๆนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราเอาเมทริกซ์นะครับ A ไปคูณกับค่าคงตัวหรือจำนวนจริง ซี ดี
ค่ะ
มันสามารถที่จะเอา D ไปคูณเมทริกซ์ A ก่อนได้
อ๋อ
แล้วค่อยกลับมาคูณกับค่า C ได้
อ๋อค่ะ
รวมถึงสามารถสลับที่กันได้ด้วย
เหมือนย้ายวงเล็บเหรอคะ
ได้เลยเพราะมันเป็นเลขจำนวนจริงใดๆ
อ๋อ ค่ะ
ในทำนองเดียวกัน ถ้าเกิดเราเอาตัวเลขจำนวนจริงใดๆ ไปคูณกับวงเล็บของเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B
อา
เราสามารถที่จะกระจายคิดก่อนก็ได้ โดยการกระจายเอา C ไปคูณกับเมทริกซ์ A และบวกกับ C คูณเมทริกซ์ B ก็ได้
ค่ะ
เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเอาตัวค่าจำนวนจริงหรือค่าคงตัว บวกกันสองตัวนะครับ แล้วไปคูณกับเมทริกซ์ A เราก็สามารถเอาเมทริกซ์ A กระจายกลับเข้ามาคูณในสองตัวนี้ได้
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะ และอย่างที่บอก ถ้าเอาหนึ่งไปคูณกับเมทริกซ์ใดๆก็ตาม มันจะมีค่าเป็นเมทริกซ์ตัวนั้นเสมอ และในทำนองเดียวกัน ถ้าเอาลบหนึ่งคูณกับเมทริกซ์ใดๆก็ตาม มันจะออกมามีค่าเป็นลบของเมทริกซ์นั้นๆ หลักการง่ายๆเหมือนหลักของจำนวนจริงเลย เพียงแต่ต้องยึดหลัก concept ไปว่า ตำแหน่งของมันไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลง หลักของมันก็ต้องอยู่ที่หลักของมันเท่านั้น ในทำนองเดียวกัน ถ้าเกิดเราเอาศูนย์คูณเมทริกซ์ใดๆก็ตาม มันจะถือว่าเป็นเมทริกซ์ศูนย์ ถ้าเอาเมทริกซ์ศูนย์
อ๋อ
ไปคูณกับเลขใดๆก็ตาม ก็ยังคงเป็นเมทริกซ์ศูนย์อยู่ดี เรามาลองกันสักข้อหนึ่ง เพื่อให้เราเข้าใจเกี่ยวกับโลกของเมทริกซ์มากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเราให้ A คือเมทริกซ์ที่เป็นสามคูณสามมิติ
ค่ะ
มีค่าประจำแต่ละหลักดังต่อไปนี้
อ๋อ
เราถามว่าถ้าเราต้องการสองคูณเมทริกซ์ A ล่ะ ก็ไม่ต้องคิดมาก เราสามารถเอาสองที่ว่านี้ไปกระจายคูณในแต่ละตัวของเมทริกซ์
อ๋อ
ได้เลย
ค่ะ
สองคูณหนึ่งออกมาเป็น
สอง ค่ะ
สองคูณสองออกมาเป็น
สี่ ค่ะ
สองไปคูณลบหนึ่งเป็น
ลบสอง ค่ะ
ไล่ออกมาอย่างนี้ทั้งหมด
อ๋อ
เราจะได้เมทริกซ์ใหม่ที่เป็นเมทริกซ์สองคูณเมทริกซ์ A นั่นเอง
ค่ะ
นี่คือรูปแบบการคูณของเมทริกซ์กับจำนวนจริง รูปแบบนี้น้องๆสามารถฝึกทำได้ แต่อย่างที่เราบอกไว้เสมอว่า อย่าลืมและต้องระวัง เมทริกซ์นั้นไม่สามารถสลับตำแหน่งได้ ยกเว้นใช้หลักการของ transpose ซึ่งจะพูดในครั้งต่อไปข้างหน้า
เมื่อกี้นี้ค่ะเราเอาจำนวนจริงคูณกับเมทริกซ์ไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเมทริกซ์กับเมทริกซ์มาคูณกันได้ไหมคะ
ครับ ได้สิครับ
อ๋อ ทำไงคะ
พอพูดถึงเรื่องของการคูณเมทริกซ์กับเมทริกซ์
ค่ะ
มันมีหัวใจสำคัญอยู่นิดเดียว
อ๋อ
คือเราต้องดูตรงตำแหน่งของมิติมัน ตัวหลักของเมทริกซ์แรก
ค่ะ
กับตัวแถวของเมทริกซ์สอง
อ๋อ
ถ้ามันเท่ากัน
ค่ะ
เราถึงสามารถที่จะคูณกันได้
อืม
ดังแผนผังนี้ ถ้าเมทริกซ์แรกเป็น M คูณ N
ค่ะ
เมทริกซ์หลังเนี่ยจะต้องมีมิติตัวแรกเป็น N
อ๋อ
ส่วนจะคูณอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่ fix ไว้อย่างเดียวว่าตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ต้องเป็นเลขเดียวกันเท่านั้น
อื ม
ซึ่งถ้าคูณกันได้คำตอบจะออกมาเป็น แถวของตัวแรก
อืม
กับหลักของตัวหลัง บางทีพูดอย่างนี้อาจจะงง ให้จำอย่างนี้ว่า คู่ในเท่ากันถึงจะคูณกันได้
อ๋อ
ถ้าคูณกันได้คำตอบจะเป็นมิติของคู่นอก
อืมชัดเจนค่ะ
นี่ ง่ายกว่า ซึ่งก็คืออย่างกรณีนี้ที่เป็นเมทริกซ์ซึ่งมีมิติเป็น m คูณ n เอาไปคูณกับเมทริกซ์ n คูณ p
ค่ะ
คำตอบจะต้องออกมาเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเป็น m คูณ p นั่นเองครับ สมมุติว่าเรามีเมทริกซ์หนึ่ง สอง สาม สี่
ค่ะ
ซึ่งเป็นสองคูณสอง
อ้อ
มีมิติเป็นสองคูณสอง
ใช่ค่ะ
เมทริกซ์ B เป็นลบหนึ่ง สาม
อืม
ซึ่งเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเป็น
สองคูณหนึ่งค่ะ
สองตัวนี้คูณกันได้หรือไม่ครับ
ได้ค่ะ
เพราะว่าคู่ในนั้นเท่ากัน
ใช่ค่ะ
คำตอบจะต้องออกมาเป็นคู่นอก
อืม
ซึ่งก็คือมีมิติออกมาเป็นสองคูณ
หนึ่งค่ะ
จากเงื่อนไขนี้หลักการคูณให้เอาแถวไปคูณหลัก หรือเอานอนไปคูณกับตั้ง อย่างที่เราเห็นว่าตอนนี้นะครับ แถวของเรามีหนึ่ง สอง
ค่ะ
เอาหนึ่งที่ว่าไปคูณกับลบหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเอาสองไปคูณกับสาม
อ๋อค่ะ
เห็นไหมครับ เอาแถวไปคูณกับหลัก
ค่ะ
จะได้หนึ่งคูณลบหนึ่งบวกสองคูณสาม
อา
ซึ่งจะออกมาเป็นห้า
ค่ะ
และเหมือนกันครับ เอาแถวไปคูณกับหลัก
ค่ะ
เอาสามไปคูณกับลบหนึ่ง และเอาสี่ไปคูณกับสาม
ค่ะ
เราจะได้คำตอบเป็นตัวนี้ สามคูณลบหนึ่งเป็นลบสาม
ค่ะ
สี่คูณสามเป็น
สิบสองค่ะ
ลบสามบวกสิบสองได้
เก้าค่ะ
เห็นไหมครับว่าเมทริกซ์ที่เป็นคำตอบเป็นเมทริกซ์ที่เป็นมิติสองคูณหนึ่ง
อา
ซึ่งเป็นเมทริกซ์ห้า เก้า
ใช่ค่ะ
คำตอบรูปแบบนี้คือรูปแบบของการคูณเมทริกซ์นั่นเองครับ
ตอนนี้เราก็เข้าใจเรื่องของเมทริกซ์แล้วล่ะ แต่ว่าเรายังสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าการที่จะให้เราไปตามหานีโซ่ในโลกมนุษย์เนี่ย
อืม
เราต้องเดินตามหาทั่วทั้งโลกเลยเหรอ เราเดินไม่ไหวหรอก
เราจะหารถให้เจ้าขับไปเอง เรามีนวัตกรรมรถไฟฟ้าซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
โอ้
และที่สำคัญผลิตในประเทศไทยด้วยนะ
จริงเหรอ?
จริงสิ ไปดูกันดีกว่า
หลายปีก่อนดูให้รู้เคยนำเสนอเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ออกแบบโดยคนญี่ปุ่นแต่ผลิตในเมืองไทยซึ่งเป็นรถขนาดเล็กคล่องตัวแถมที่สำคัญกลายร่างเป็นเรือได้ในภาวะน้ำท่วมด้วยนะคะ ตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าคันที่ว่าได้มาขายอยู่ที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้ว และใครล่ะเป็นตัวแทนจำหน่ายตามฟูจิเซนเซไปค่ะ
โครงการนี้เป็นยังไงครับ
คือคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าบริษัท พี เอ Encom เนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยถือหุ้น
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นบริษัทลูก
ครับ
ของ พี เอ ซึ่งเราตั้งมาเนี่ยให้ไปทำโครงการต่างๆ ซึ่งโครงการต่างๆเนี่ยเราเน้นเรื่องพลังงานทดแทน หรือพลังงานสะอาด อันนี้เป็นเป็นภารกิจแรก ภารกิจที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า investment arm เป็นส่วนที่ พี เอ เนี่ยจะไปลงทุนในกิจการบางส่วนนะที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน
ครับ
โครงการต่างๆเนี้ยเรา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 พยายามทำคู่กันกับในเรื่องของธุรกิจอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ไฟฟ้า หรือธุรกิจ behind meter ก็คือว่าหลังจากมิเตอร์ไฟฟ้าไปเนี่ยมันจะมีธุรกิจบางอย่างเราก็พยายามทำในส่วนนี้
ทาง พี อี เอ Encom จึงตัดสินใจนำเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าจากต่างประเทศที่มีฐานการผลิตที่เมืองไทยมาทำตลาดขายคนไทยค่ะ ซึ่งโครงการดีๆแบบนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วโดยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็สนับสนุนให้ประชาชนคนไทยใช้ยานพาหนะพลังงานสะอาดแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะซื้อจากที่ไหนก็ดีทั้งนั้น ส่วนสิ่งที่ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะทำได้ก็คืออำนวยความสะดวกค่ะ
เวลาคนจะซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยสิ่งที่เขากังวลว่าเขาจะไปไกลๆเนี่ยไฟฟ้าแบตเตอรี่มันหมดเนี่ยเขาจะไปทำยังไงต่อตรงระหว่างทาง
ทำไง ทำไง
มันก็ทำให้การตัดสินใจจะซื้อรถเนี่ยมันก็
เออ
ยากแล้ว
ครับ
ซื้อแล้วมันก็จะวิ่งได้แต่เฉพาะจากบ้านไปที่ทำงานแล้ววิ่งกลับมันคง
ใน แล้วเวลาไปไกลทำไง
ไม่อเนกประสงค์พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟฟ้าภูมิภาคก็เลยคิดโครงการใน ทั่วประเทศไม่รวมกรุงเทพที่ไม่ใช่ของไฟฟ้าภูมิภาคนะครับ ทุกๆหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยมันควรจะมีสถานีชาร์จ
และเพราะว่านี่คือหน้าที่ในการส่งเสริมให้เกิดการใช้รถพลังงานสะอาด ดังนั้นทาง พี อี เอ Encom จึงเปิดรับเทคโนโลยีด้านนี้ให้เข้ามาร่วมโครงการได้ด้วยนะคะ คุยกันมานานอยากเห็นรถยนต์ไฟฟ้าที่พูดถึงกันแล้วล่ะค่ะ หน้าตาจะเหมือนรถที่เราเคยไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นเลยไหม ไปดูกันค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะคุณฟูจิค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอภินันท์ใช่ไหมครับ ยินดีได้รู้จักครับ
ค่ะ
เออรถรถนี่ผมเคยเห็นคล้ายๆกับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อตอนนี้
มันเกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นไหมครับ
ตอนนี้ผลิตในประเทศไทยแล้วค่ะอยู่ที่อมตะนครอันนี้คือเป็นรถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
รถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะตรงนี้ชาร์จได้ค่ะถ้าเปิดออกมาเนี่ยค่ะก็จะเป็นที่ชาร์จค่ะเครื่องยนต์เราไม่มีแล้วนะคะเป็นมอเตอร์ค่ะ
ครับ แล้วตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นจำได้ว่ามันลอยน้ำด้วยนี่
คันนี้ลอยน้ำได้ค่ะเหมาะกับประเทศไทยมากเลยค่ะฝนตกน้ำท่วม
เหรอเหรอเหรอ
เราไปต่อได้ค่ะถ้าเกิดว่าน้ำท่วมปกตินะคะระดับน้ำอยู่ที่ปกติเนี่ยยังไม่ถึง
ครับผม ฮะ ครับ
เจ็ดสิบ เซนเนี่ยนะคะรถยังเกาะถนนได้ดีอยู่ค่ะแต่พอน้ำมากกว่าสูงกว่า
อืม
เจ็ดสิบ เซนแล้วเนี่ยตัวมอเตอร์จะมีคีบไว้ค่ะตรงนี้คีบนะคะก็จะใช้ตะกุยน้ำค่ะทั้งสองล้อค่ะ
อ๋อ อ๋อ เป็นล้อด้วยแล้วก็คล้ายๆกับเป็นตัวตะกุยน้ำคือวิ่งในน้ำได้
ใช่ ใช
ให้ขับเคลื่อนในน้ำได้ทั้งที่ล้อไม่ติดพื้น
่ ไม่ติดค่ะก็คืออันนี้จะออกแบบไว้สองชั้นค่ะชั้นด้านในเนี่ยจะเหมือนเป็นเรืออยู่ด้านในอะค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ เรือ
ใช่ค่ะก็คือไม่จมน้ำแล้วก็จะมี body ด้านนอกนะคะครอบอีกชั้น
โอ้
รถครอบอยู่บนเรือ ไอเดียเก๋ไก๋เหมาะกับหน้าฝนเมืองไทยนะคะ แต่แต่คุณผู้ชมคะ ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องสถานีชาร์จไฟแล้วนะคะ เพราะรถยนต์ไฟฟ้าเล็กๆคันนี้ชาร์จพลังงานจากไฟที่บ้านได้ด้วยค่ะ
ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันกับค่ารถไฟฟ้านี่มันต่างกันหรือประหยัดกันขนาดไหนครับ
อันนี้ประหยัดกว่ามากเลยค่ะก็คือการชาร์จหนึ่งครั้งนะคะเราวิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยถ้าเทียบกินไฟบ้านเนี่ยก็ประมาณสิบสองหน่วยเฉลี่ยแล้วก็จะตกกิโลนึงเนี่ยนะคะเป็นค่าใช้จ่ายยี่สิบสามสตางค์อ๋อ
อืม เมื่อเทียบกับรถน้ำมันเป็นยังไงครับ
ค่ะถ้าเป็นรถอีโคคาร์ปกติที่เป็นน้ำมันนะคะวิ่งกิโลนึงเนี่ยค่าใช้จ่ายเป็นที่เป็นค่าน้ำมันเนี่ยประมาณสองบาทถ้าเป็นรถแก๊สก็จะตกประมาณกิโลละหนึ่งบาทโดยเฉลี่ยทั่วไปอะค่ะ
ก็คือ โอ้สี่เท่าเลย
สี่เท่ากว่า
โอเคธรรมดารถธรรมดาจะมีเกียร์อยู่ที่มือ
ที่มือ
หรือไม่ก็เป็นออโต้ไปเลย
ใช
แต่คั่นนี้ก็คือผมเปิดดูแล้วข้างล่างจะมีเบรกอย่างเดียวและคันเร่งก็อยู่ที่มือนี้
ที่มือ
โอเคงั้นผมออกตัวนะครับออกตัวอ๋อพอเปิดปุ๊บก็ออกแล้วนี่ไง
ก็ ตัว ใช่ค่ะก็เร่งนิดนึงค่ะ
อ๋อออกตัวเลย เอาเร่งเร่งนี้
ใช่
เอาเร่งเร่งนี้โอ้
อันนี้ก็เป็น
ใช้คันเร่งเหมือนกับเป็น เอฟ วัน เลยรู้สึกยังยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะว่าต้องมีคันเร่งที่ขวาที่มือผมจะลองเปิดเร่งคันเร่งดูครับ
ก็ออก
โอ้ โอ้การเลี้ยวก็รู้สึกว่า เออดูแบบง่ายกระทัดรัดดีแล้วก็เลี้ยววงแคบได้ดีดีกว่าด้วยนี่ผมก็เร่งเต็มที่ได้ใช้ไม่นิ้วนะอู้
นี่เป็นเพียงเรื่องราวบางส่วนของโลกมิติของเมทริกซ์ซึ่งเดี๋ยวเจ้าพอขึ้นไปข้างบนหานีโซ่แล้วเจ้าจะได้อธิบายเกี่ยวกับโลกของเมทริกซ์ของพวกเราให้นีโซ่ฟัง
ได้เลยท่าน หากน้องๆมีคำถามและอยากหาคำตอบเรื่องราวในชีวิตประจำวันด้วยคณิตศาสตร์แบบง่ายๆ สามารถกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ สำหรับวันนี้ไซนิตี้และโซเฟียต้องลาน้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แต่พอเจ้าไปหานีโซ่เจอแล้ว
อืม
ให้เจ้าเอายาเม็ดสีแดงกับยาสีฟ้าให้นีโซ่เลือกซะ
เลือกแล้วมันต่างกันยังไงท่าน
ยาเม็ดสีแดงเนี่ย มันคือรสสตรอเบอรี่
โอ้ย
ส่วนยาสีฟ้าคือมัลเบอรี่ธรรมดา
อ่ะแล้วถ้ายาสีฟันล่ะท่าน
อืม
เอาท่านกลับมาก่อนรอเราก่อนเราจะไปด้วย